ในวันที่เราไม่มีเงิน M เนี่ยของดีๆเนี่ยมันชอบเข้ามาเสมอเลยฮะทำยังไงล่ะฮะพลังกสิกรสิฮะ ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ คือกิจกรรมนี้เนี่ยอยากบอกว่าเติมเถอะครับ เติมเลยครับ Pay to Win ครับ เติมไปเลยครับ M1 S2 นะ รับรองว่าคุ้มแน่นอน เพราะเกิดเติมตามนี้เนี่ยเราจะได้ของครบนะครับแต่คราวนี้นะครับเดี๋ยวซันจะลองเติมให้ดูก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวซันเติมให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนนะ เติมไปนะครับเนี่ยเหรียญยิบยิบย่อยๆครับ เติมเข้าไปครับ คือกิจกรรมนี้เนี่ยมันไม่นับรวมโบนัสนะครับ มันก็คือจะนับเหรียญแมวเพียวๆนะ ฉะนั้นเวลาเติมเนี่ยอย่าไปดูเฉพาะส่วนโบนัสนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากดรับมาให้หมดเลยนะ พอกดมาแล้วครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่หน้าตรงนี้ครับมันจะเห็นว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราเติมไปจำนวนเท่าไหร่นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญแมวเพียวๆนะ ไม่รวมโบนัสนะครับ เราก็เติมเกิน 68 เหรียญแมวใช่ไหมครับ เราก็ได้รับรางวัลตามนี้เลยครับ คือที่ซันเติมอันนี้มาเนี่ยเพราะว่า มันได้เหรียญแมวเบิ้ลอีก 68 นะ ก็คือคุ้มมากๆเลยนะฮะ และกิจกรรมนี้เนี่ยมันถึงวันที่ 1 เดือน 10 นะ เวลาตี 5นะครับ ฉะนั้นใครอยากได้นะฮะ รีบตัดสินใจเลย คราวนี้นะครับ เราจะมาซื้ออะไรดีนะครับ หลังจากได้เหรียญแมวแล้วซันแนะนำว่าเป็นกล่องนี้ครับ เพราะว่าเราขาดเงิน M ใช่ไหม กล่องนี้เนี่ยก็คือ นี่ฮะ ตอนแรกเนี่ยมันจะดูเหมือนกับกล่องละ 10 แมวใช่ไหม แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ก็คือ 3 กล่องแรกเนี่ยกล่องละ 10 แมว กล่องที่ 3 ขึ้นไปนะครับ กล่องละ 15 แมว และกล่องที่ 6 ขึ้นไปเนี่ยเป็นกล่องละ 20 แมวนะ รวมทั้งหมดเนี่ยก็ 155 แมวนั่นเอง ถามว่าคุ้มไหมนะฮะ ก็คิดง่ายๆครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะแยะครับ 150 แมวเนี่ยกดกาชาไป 5 ทีครับ เหมือนได้กาชามาฟรีๆแหละฮะ มูลค่า 150 แมวนะฮะ กดแรกมาได้ 100M นะครับ หลังจากนั้นครับ ไม่ว่าเพื่อนๆอยากได้ของอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดบอสสัตว์ขี่นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเอาเงิน M ที่แลกมาเมื่อสักครู่เนี่ยมาซื้อได้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการขาดเงิน M แล้วนะฮะ ยังไงก็ไปลองตัดสินใจดูนะครับ กับกล่องนี้นะ แล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยมันก็ มีให้ถึงวันที่ 1 เดือน 10 เองนะ เวลาตี 5นะครับ โอเคนะครับ แต่การเติมเนี่ยก็เติมอย่างพอดีนะครับ แล้วก็เติมอย่าให้เดือดร้อนตัวเองนะครับ ขอให้เล่น ROM อย่างมีความสุขแล้วกันครับ